إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلي ولعلكم تفلحون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله سبحانه وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن.
ท่านพี่น้องผู้มาร่วมละหมาดจุมอะห์ที่เคารพรักทั้งหลายครับ ประการแรกผมขอสั่งเสียตัวของผมเอง และพี่น้องทุกท่านให้มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มันเป็นคอยรุซาดีมันเป็นเสบียงที่ดีที่สุดดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ใน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาวัตตะกูนียาอุลิลอัลบาบ วะตะซะวะดูและพวกเจ้า ทั้งหลายนั้นจงตระเตรียมเสบียงเถิดฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา เพราะแท้จริงเสบียงที่ดีที่สุดนั้นก็คือการยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราได้กล่าวต่ออีกว่าวัตตะกูนีและพวกเจ้าทั้งหลายนั้น จงยำเกรงต่อข้าเถิดยา อุลิลอัลบาบ โอ้บรรดาผู้ที่มีสติปัญญาทั้งหลาย ท่านพี่น้องครับแล้วอะไรล่ะครับที่จะมาบ่งชี้ว่า นี่คือการยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะต้องประกอบไปด้วยสองปัจจัยหลักด้วยกัน หนึ่งก็คืออิมติซารุลอาวามิริลลาฮิก็คือการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และข้อที่สองก็คือวัจตินาบุนาวาฮีฮิ คือการ หลีกเลี่ยงออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงห้าม และส่วนหนึ่งจากสิ่งจากผลที่เรานั้น ได้รับจากการที่เรายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็เป็นไปตามที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงกล่าวไว้ในซูเราะตุตตอลากข้อที่หนึ่งนะครับคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาจะได้รับทางออก และปัจจัยยังชีพริสกีอย่างมากมาย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมันยัตตะกิลลาฮะยะจอัลละฮูมัครจา วะยัรซุกะฮูมินฮัยซุลายะฮตะซิบ วะมันยัตตะกิลลาฮะและผู้ใดที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยะจอัลละฮูมัครจา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้ทางออกแก่เขาวะยัรซุกะฮูมินฮัยซุลายะฮตะซิบ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานปัจจัยยังชีพริสกีให้แก่เขาโดยที่เขานั้น ไม่สามารถคำนวณนับได้ และข้อที่สองนะครับคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กิจการงานของเขานั้นจะมีความสะดวกง่ายดายดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่าวะมัยยัตตะกิลลาฮะ ยะจอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรา และผู้ใดที่ยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยะจอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรา พระองค์จะทรงทำให้กิจการงานของเขามีความสะดวกง่ายดายและข้อที่สาม คนที่ยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะได้รับการลบล้างความชั่วความผิดบาป และ ได้รับผลตอบแทน ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า วะมันยัตตะกิลลาฮะยุกัฟฟิรอันฮุซัยยิอาติฮิ วะยุอซิมละฮูอัจรอและผู้ใดที่ยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยุกัฟฟิรอันฮุซัยยิอาติฮิพระองค์จะทรงลบล้างความชั่วความผิดบาปออกไปจากตัวของเขา วะยุอซิมละฮู อัจรอ และพระองค์จะทรงเพิ่มรางวัลการตอบแทนให้มากขึ้นแก่เขา ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลายครับ และการยำเกรงที่แท้จริง นั่นก็คือการที่เราจะต้องเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อฟังด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการมีอีมานการเชื่อมั่นและหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราจะต้องเกรงกลัวละทิ้งออกห่างสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงห้าม อันเนื่องมาจากความกลัว การโกรธกริ้วการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ ครั้งหนึ่ง ท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถาม เคยถูกถามว่ามันอัครมุนนาซี ผู้ใดที่เป็นบรรดาคนที่ มีเกียรติที่สุด กอละท่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวตอบว่า อัตกอฮุมลิลลาห์ คือบรรดาคนที่ในหมู่พวกเขานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดและด้วยเหตุนี้แหละนี่คือความสอดคล้องของอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้บอกว่ายาอัยยูฮันนาส โอ้บรรดามนุษยชาติทั้งหลาย อินนาคอลักนากุมมินซะกะริวะอุนซาแท้จริงเราได้สร้าง พวกเจ้า จากเพศชายและเพศหญิง วะญะอัลนากุมชุอูบัวะกบาอิละ และเราได้ทำให้พวกเจ้านั้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนและเผ่าต่างๆลิตาอารฟูเพื่อที่พวกเจ้านั้นจะได้รู้จักซึ่งกันและกัน อินนะอัครมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุม แท้จริง ผู้ที่มีเกียรติยิ่งในหมู่พวกเจ้าณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือบรรดา ผู้ที่ในหมู่พวกเจ้านั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดอินนัลลอฮะอาลีมุนคอบีร แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงรอบรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วน และท่านพี่น้องครับความยำเกรงนี่แหละที่จะทำให้เรานั้นเป็นคนที่ดีและมีความประเสริฐ และการเป็นคนที่ดีและมีความประเสริฐนั้นเราไม่ได้วัดกันที่ว่า จะต้องเป็นคนอาหรับเท่านั้น หรือเป็นคนที่มีผิวพรรณที่สวยงามแต่เราวัดกันที่ การมีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งที่บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัด ในวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำฮัจญ์ครั้งแรกและเป็นฮัจญ์ครั้งสุดท้ายก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะจากลาโลกนี้ไป ท่านท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ยาอัยยูฮันนาสุโอบรรดามนุษยชาติทั้งหลาย อะลาอินนะร็อบบะกุมวาฮิดุนพึงรู้เถิดว่าแท้จริง พระเจ้าของพวกเจ้านั้น มีองค์เดียว วะอินนะอะบากุมวาฮิดุนและแท้จริง บิดาพ่อของพวกเจ้านั้นก็มาจากคนคนเดียวนั่นก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามผู้ซึ่งเป็นอบุลบะชัรบิดาพ่อของบรรดามนุษยชาติ อะลาลาฟัฎลลิอารบียินอะลาอาจามียินพึงรู้เถิดว่า ไม่มี คนอาหรับคนใดที่จะประเสริฐไปกว่าคนที่ไม่ใช่อาหรับ วะลาลิอาจามียินอะลาอารบียินและไม่มี คนที่ ไม่ใช่เป็นคนอาหรับที่จะไปที่จะประเสริฐไปกว่าคนอาหรับ วะลาลิอะห์มะรอะลาอัสวะดะ และไม่มี คนผิวแดงคนใดที่จะประเสริฐไปกว่าคนผิวดำวะลาอัสวะดะอะลาอะห์มะร และไม่มีคนผิวดำคนใดที่จะประเสริฐไปกว่าคนผิวแดงอิลลาบิตตักวา นอกเสียจากความยำเกรงเท่านั้น และท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลายครับไม่ว่าเราจะอยู่ณสถานที่ใดบนหน้าแผ่นดินนี้ เราอยู่ที่บ้านที่มัสยิดที่ทำงานหรือที่ ไหนก็แล้วแต่เราจำเป็นที่จะต้องมี ความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งที่บันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมิซีนะครับ เป็นหะดีษที่ผมได้เกริ่นมาก่อนหน้านี้ อิตตะกิลลาฮะฮัยซุมากุนตะ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านนั้นจะอยู่ณที่ใดก็ตาม วะอัตบิอิสซัยยิอะตัลฮะซะนะตะตัมฮุฮา และจงติดตามความชั่ว ด้วยกับความดีตัมฮุฮาแล้วมันจะลบล้างกัน ให้เรานั้น ทำความดี และความดีนี่แหละมันจะเป็นอย่างหนึ่งที่จะไปลบล้างความชั่วออกไปจากตัวของเรา วะคอลิกินนาส บิคุลุกินฮัสนินและจงปฏิบัติต่อผู้คนด้วยมารยาทที่ดีงาม ในหะดีษบทนี้นะครับท่าน เชคอิบนุอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้ กล่าวอธิบายถึงหะดีษบทนี้นะครับและได้ระบุอยู่ในหนังสือชัรฮุริยาดิศศอลิฮีนของท่าน ท่านได้กล่าวอธิบายว่าฮาซัลหะดีซุหะดีษบทนี้ อิชตะมาละอะลาซะลาซะติฮุกูกิน มันครอบคลุมถึงสิทธิสามประการ สิทธิประการที่หนึ่งก็คือฮักกุลลอฮิวะฮุวะกอลุฮุอิตตะกิลลาฮะฮัยซุมากุนตะ สิทธิของอัลลอฮ์สิทธิที่จะต้องมีต่ออัลลอฮ์ และมันก็คือถ้อยคำของท่านนบีที่ว่าอิตตะกิลลาฮะฮัยซุมากุนตะ และสิทธิข้อที่สองก็คือ ฮักกุนนัฟซีก็คือสิทธิของตนเองสิทธิที่เราจะต้องมีต่อตนเอง วะฮุวะกอลุฮุและ มันก็คือถ้อยคำของท่านนบีที่ว่า วะอัตบิอิสซัยยิอะตัลฮะซะนะตะตัมฮุฮา และสิทธิข้อที่สามก็คือฮักกุน นาซี วะฮุวะกอลุฮุวะคอลิกินนาสบิคุลุกินฮัสนิน คือ สิทธิของผู้อื่นสิทธิที่เราจะต้องมีต่อผู้อื่นและมันก็คือถ้อยคำของท่าน ของคำพูดของท่านนบีที่ว่า วะคอลิกินนาสบิคุลุกินฮัสนิน ท่านพี่น้องที่ อีมานศรัทธาทั้งหลายครับ รากและพื้นฐานของความยำเกรงตักวาเนี่ย มันอยู่ที่ไหนครับพี่น้องมันอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือมันอยู่ที่หัวใจ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดว่าอัตตักวาฮาฮุนาอัตตักวาฮาฮุนาอัตตักวาฮาฮุนา ท่านนบีก็ได้ชี้นิ้วของท่านนะครับไปที่หัวใจที่อกของท่านถึงสามครั้งและพูดว่าการตักวายำเกรงมันอยู่ตรงนี้การตักวายำเกรงมันอยู่ตรงนี้การตักวายำเกรงมันอยู่ตรงนี้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เวลาเราละหมาดหรือถือศีลอดเนี่ยหรือทำอิบาดะห์ต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าเราทำด้วยกับการที่เรานั้นมีความยำเกรงเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการยำเกรงนั้นไม่ใช่เพียงแค่การปฏิบัติ ภายนอกแต่ถ้าว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจด้วย ท่านฮัสซันอัลบัศรี ผู้เป็นหนึ่งในรอฮิมะฮุลลอฮ์ผู้เป็นหนึ่งใน บรรดาตาบีอีนที่อยู่ในยุคซะลัฟ หรือยุคสามร้อยปีแรก ได้กล่าวว่าไลซัตตักวาบิสซิยามิวะลัสศอลาติ ความยำเกรงตักวานั้นไม่ใช่เพียงการถือศีลอดหรือการละหมาดเท่านั้น วะลากินนัตตักวา และแต่ทว่าการยำเกรงตักวานั้นมาวะกอรฟิลกัลบิคือสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจ วะซัดดะกอฮุลอามัลุและ อามัลการปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่มายืนยันถึงมัน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ขอเน้นย้ำให้พวกเราทั้งหลายมีความยำเกรง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะการยำเกรง นี่แหละจะทำให้เรานั้นพบเจอกับทางออกพบเจอกับสิ่งที่ดีงามในชีวิตและ ประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่าวัตตะกุลลอฮะละอัลละกุมตุฟลิฮูน และพวกเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ละอัลละกุมตุฟลิฮูนหวังว่าเพื่อว่า พวกเจ้านั้นจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัดซิกริลฮะกีมวะอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินคุลลิซัมบิน ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صلوا على نبيكم فإن الله وملائكته يصلون على النبي قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.